สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ทาง SUN Vending ยินดีมากเลยค่ะ ที่ได้มาร่วมกิจกรรม Job Fair ของทางมูลนิธินวัตกรรมเพื่อคนพิการนะคะ สอบถามหน่อยค่ะ ภายในงานเรามีกิจกรรมอะไรบ้างคะในวันนี้
จริงๆแล้วงานวันนี้ค่ะเป็นหน่วยงานหนึ่งนะคะ
ค่ะ
Inclusive Workplace นะคะ
ค่ะ
เป็นเรื่องของเราจัดให้สถานประกอบการพบกับคนพิการ
ค่ะ ค่ะ
มูลนิธินวัตกรรมทางสังคมเนี่ยค่ะเป็นการทำงานภายใต้สสส.ค่ะเราเชื่อมโอกาสงานให้กับคนพิการค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ แล้วในวันนี้มีหน่วยงานไหนสำคัญสำคัญมากันเยอะเลย
บริษัทนะคะเป็นบริษัทชั้นนำที่สนใจอยากจะเอาคนพิการเข้าทำงานในมาตรา
ค่ะ
33 นั่นก็คือเอาเข้าไปทำในบริษัทเลย
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ
นะคะฉะนั้นวันนี้ก็จะมีการสัมภาษณ์สดๆเลยเจอตัวคนพิการเป็นๆเลยเรามีความพิการทุกประเภทหลากหลายคละกันค่ะให้บริษัทได้สัมภาษณ์ว่าน้องมีความสามารถในด้านไหนบ้างค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้ทาง SUN Vending เรายินดีมากเลย ที่เราได้มีตู้เครื่องดื่มอัตโนมัติ ซึ่งเราชื่อว่าโครงการซันปันสุขค่ะ
ค่ะ
ซึ่ง สถานที่ใดที่ต้องการใช้บริการกิจกรรม CSR ก็สามารถนำตู้ซันปันสุขไปให้บริการได้ ซึ่งกิจกรรมตรงนี้เป็นกิจกรรม CSR ซึ่งสอบถามพี่น้องเลยค่ะว่าสิทธิประโยชน์ที่ทางสถานที่จะได้อะไรบ้างคะ
นอกจากจะเป็นตู้ที่เราจะเอาไปบริการให้กับพนักงานเป็นสวัสดิการแล้วนะคะเผื่อเวลาเราเปิดเป็นโรงงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วพนักงานจะต้องดื่มจะต้องกินจะต้องใช้อย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ในการซื้อของเขาทุกครั้งอะค่ะ
ค่ะ
อันนี้พี่น้องก็ต้องขอบคุณทางบริษัท SUN Vending ด้วยนะคะที่ปันส่วนที่เป็นกำไรเล็กๆนะคะ
ค่ะ
5% มาให้กับนวัตกรรมเพื่อขับเคลื่อนเรื่องงานคนพิการ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะเพื่อเชื่อมโอกาสนะคะเรายังไปซ่อมบ้านคนพิการไม่ว่าจะเป็น
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ให้เขาเรียกว่าโครงการล้มคนเดียวเจ็บทั้งบ้านอย่างเงี้ยค่ะเราป้องกันตรงนี้ฉะนั้นเงินที่ได้มาไม่ใช่แค่เชื่อมโอกาสงานอย่างเดียว
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
บริษัทจะได้ในด้านของ CSR ด้วยเป็นสวัสดิการให้กับพนักงานแล้วยังได้
อืม ค่ะค่ะ
CSR ทำงานเพื่อสังคมอีกด้วยค่ะ
อื ม SUN Vending ยินดีเป็นอย่างสูงเลยค่ะที่ได้รับบริการ
นวัตกรรมก็ยินดีมากๆเลยค่ะที่ทางซันเข้ามาช่วยนะคะหลายๆบริษัทตอนนี้ก็มีความรู้สึกว่าอยากจะทำอะไรไม่ใช่ว่าตั้งตู้ไปเฉยๆเนาะมันยังมีโอกาสให้กับคนพิการทางอ้อมค่ะตรงนี้เรามีรายละเอียดให้บริษัทไหนสนใจนะคะเรียนเชิญเลยค่ะ
อ่า ค่ะ ได้เลย ค่ะค่ะ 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 ค่ะ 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 ค่ะอันนี้ทาง SUN Vending เราตั้งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะแล้วทุกการทาน ลูกค้ายังจะได้มีส่วนร่วมกับโครงการของมูลนิธินวัตกรรมเพื่อคนพิการด้วยค่ะ
ซันปันสุขค่ะ
ค่ะยินดี
ค่ะ
จะรับใช้ทุกที่ที่มีพนักงานเยอะๆเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สนใจรายละเอียดใดๆก็ยกหูถามพี่น้องถามน้ำตาได้เลยค่ะยินดีค่ะ
ยินดีเหมือนกันค่ะ